วันนี้คุณแพทแพทแวะมาสวัสดีขอบคุณ แล้วก็พาเบื้องหลังคนที่ช่วยเขามาด้วย ใครกันนะไปดูกันขับไอแปดมาด้วยเลย เป็นเป็นคนเบื้องหลังที่คอยช่วยคุณแพทแพทอยู่เบื้องหลัง คือคุณแพทแพทเขาบอกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนที่มาช่วยมา support เขาหรอก หรือคอยมาเลี้ยงดูเขา แต่เป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแหละ ที่เป็นเพื่อนและเป็นกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจ รู้สึกว่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย สวัสดีครับ เอ้ยพี่คนดังนี่นาไม่ทำไมมากับคุณแพทแพทด้วยอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนรักต่างวัย
เพื่อนรักต่างวัย มาคู่เลยดูโอเลย เอาแล้ว เจอสาวไฮโซแล้วทำไงดีเนี่ย
ตายแล้ว
เจอสาวไฮโซแล้วทำไงดีเนี่ย
เจอเจ้าของคนรวยทำไงดีล่ะแพตตี้
โอ้ โอ้
แพตตี้อุ้ยตายแล้วฉันเจอขนาดนี้เห็นไหม
เขินเลย
ทั้งหน้าตาทั้งเงินทองทั้งความสามารถโอ้ยตื่นเต้น
เออ เยอะแยะไปหมดเยอะแยะไป
ใจเย็น
แพท
หมด
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ใช
ตื่นเต้นมาก่เลยแพทจับหน่อยเร็วจับหน่อยเร็ว
ผมตื่นเต้นกว่านะพี่ ผมตื่นเต้นกว่านะ
เดี๋ยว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 แม่บอล
อุ้ยดูคิ้วคนรวยสิ
โอ้โห
แม่
มีคิ้วคนรวยด้วย
ไม่
คิ้วคนรวย
คิ้วเป็นยังไงอะ
ดูโง่เฮง
อะ
คิ้วเป็นยังไงอะครับ
นี่อ่ะโง่เฮงชนกันอ่ะ
คิ้วเป็นยังไง
โงเฮง
โง่เฮงดีอันนี้โง่เฮง
อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมอันนี้
เป็นยังไงอะ
โอ้โหโหประตูอันนี้โอ้โห
คือคือเอ่ออันนี้ก็คือบอกทุกคนว่าอย่างเราทำงานเครื่องสำอางหรือความสวยงามเราต้องเป็นคิ้วแบบคิ้วนางฟ้า
ครับ คิ้วนางฟ้า
อันนี้เขาเรียกว่าคิ้วเรียกคน
คิ้วเรียก
เรียก
เออ
คน
เงินเรียกทรัพย์นะคะคิ้วแบบนี้
เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
อุ้ยอย่าไหว้บ่อยนะสิแค่นี้ก็รวยแย่แล้ว
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่
โหขับไอแปดมาเลยอะ
อุ้ย
ที่
แต่ก่อนเด็กๆขับจักรยานไงแล้วก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งนะถ้ามีเงินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่เราใช้ทำงานก็บอกทุกคนว่าถึงจะอายุห้าสิบอัพเกือบเลขหกแต่สิ่งที่เรานำมาก็คือว่าเราชอบอะไรแล้วสอยมันลงมา
ขับจักรยาน
อ่า
สอยมันลงมา
สอยมันลงมา
นี่
สอยมันลงมา
อยากได้ต้องสอย
นี่ อยากได้ต้องสอยเลยเหรอ
อยากได้สอยเลยใช่
โอ้โห
แล้วเราต้องสอยด้วยตัวเองด้วย
สโลแกนเขา
สอยด้วยตัวเอง
แล้วเราก็จะมีความสุขว่าการที่เราทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยมันโคตรเท่เลยอายุเป็นเพียงตัวเลข
ขอโคตรเท่ครั้งหนึ่งอ่ะขอโคตร
เพิ่มพลัง
โคตรเท่
เท่เลยเออ
เป็นพลังเป็นพลังให้กับ
เลย
เอฟซีนะ
เป็นพลังให้กับ เอฟ ซี ทุกคนว่าเราเกิดมาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีตั้งแต่แรกเกิด
ใช่
เราหาด้วยตัวเราเองเนี่ยมันโคตรเท่ไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะความสุขไม่ว่าจะร่างกายไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างที่
จริงค่ะ
เราเกิดมาเขาเรียกว่าอะไรเพื่อค้น ค้นสิ่งนั้น
พูดสินะ
ให้เข้ามาตัวเรา
<laughs>
ลัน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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เอออยากได้อันโน้นอันนี้แต่ร่างกายไม่พร้อมก็ไม่เอานะจ๊ะ
อ่าคือว่า
ดูนะคะไม่มีแบบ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 
โอ้โห ยังไงล่ะ
ยังไงล่ะ
ก็คือ
ไม่กระดูกไม่มีก๊อบแก๊บอ่ะ
มีมีเงิน มีเงินมีเวลามีสุขภาพที่ดี
ใช่
มีเงินมีเวลามีร่างกายแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองรักและใฝ่ฝันตามมันไปนั่นคือกำไรชีวิต
ที่ดี อือหือ ครบเลยนะ ผมจริงๆเลยอ่ะ
แล้วคุ้มมากเลยที่มาเจอแล้วได้รู้จักอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ ผมก็เหมือนกัน
ที่บอกแฟนไปอ่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังพี่คือคนนี้
อ๋อที่ที่ช่วยคุณแพทแพทใช่ไหมก็คือ
ที่ช่วยพี่ใช่
ก็
พี่พี่ลีเป็นคนช่วยคุณแพทแพท
ช่วยแพทแพทเพราะว่าถ้าเราจะเจอเพื่อนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าเพื่อนขาดอะไรเราเติมให้เขาแล้วสิ่งที่เราจะได้นั่นคือความรัก
แม่ลี
โชคดีมากเลยนะ
คน
คือได้กัลยาณมิตรที่ดี
เบื้องหลังคนที่ซับน้ำตาคือคนนี้
ไม่ต้องร้องไห้ร้องไห้ทำไม
มี back ดีนะ
ก็บางคนคิดว่า
back ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไม่ใหญ่บางคน
ใหญ่นะใหญ่มาก
<laughs>
คิดว่าแบ็คของผู้หญิงก็คือผู้ชายหรืออาเซียแต่
เออ
ใช่
ที่จริงอ่ะเรา
เป็นผู้หญิงด้วยกัน
เราเปลี่ยน
ทุกคนจะมอง
เป็นผู้หญิงด้วยกัน
เราเปลี่ยน
ทุกคนทุกคนจะมองหนูเป็นแบบนั้นหมดเลยเพราะหนูไม่พูด
แพตตี้
ใช่
มีคน
อะไร
ใช่
เมื่อแพตตี้มามามาเขาเรียกอะไรมาเผยชีวิตตัวเอง
ใช่ เนี่ยเรามาเผยชีวิตตัวเอง
ใช่
แต่ทุกคนที่มีเงินหรือว่าผู้ชายก็จะมาซับ
แล้ว
ใช
แต่ถ้าเรามีเพื่อนเป็นผู้หญิง
่ มันมันยั่งยืนกว่า
มันโคตรเท่เลย
มันยั่ง
ใช่
แล้วมันยั่งยืนแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเรามีหน้าตาเรามีรูปร่างเรามีความรู้เราหาเงินแป๊บเดียว
ใช่
ไม่ผู้ชายไม่ต้องเข้ามาจีบนะคะแม่ห่วงแม่สกรีนมากเลยตอนนี้อ่า
นั่นแน่ นั่นแน่
เฮ้ยอย่าเรียกแม่สิจะเรียกคนเพื่อน
แม่ เอาเพื่อนเพื่อนห่วงนะเพื่อนห่วง
เพื่อนห่วง
เพื่อนห่วงนะเพื่อนห่วง
เพื่อนห่วงบอกเลยเพื่อนห่วงมาก
อยู่ด้วยกันแล้วดูมีพลังมากเลยอ่ะ
อยู่ด้วยกันทุกวัน
มันดูมีพลังนะ
ใช่
มันดูแบบ
ก็สดใส
เพิ่มพลังให้กันอ่ะ
ตั้งแต่ซึมเศร้ากลายเป็นสดใสร่าเริงกันเป็น
ก็ เออเนาะ
ซึมเศร้ากลายเป็นสดใส
มากแล้วตอนนี้
เพราะว่าถ้าเราอยู่กับใครเราก็จะเป็นแบบแบบคนนั้น
เออ
ใช่
ใช่
มีเพื่อนที่แบบ
ที่เป็นกัลยาณมิตรที่คอยให้กำลังใจ
ใช่กัลยาณมิตร จริงๆ
ครับ
มันเหมือน
เพราะว่าบอกแล้วว่าจะทำกันเองอย่างที่บอกกับคุณแม่ว่าใช่
ทำกันเองสร้างเองดีกว่า
เพราะการที่บางคนเนี่ยที่ที่เราบอกมาเราไปอ่านคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่าสร้างภาพโอ้แค่คุณคิดก็
ก็ผิดแล้วว่า
โอ้ยเวียนหัวแล้วค่ะเพราะคุณไม่เคยเจอหรอกเพราะว่าคุณแค่คิดคุณก็ลบแล้วอะ
มันสร้างภาพตรงไหน
อืม
คุณไร้สาระ
อืม
แต่มันไม่มีหรอกที่ อันนี้แนวทางชีวิตคือลบศูนย์พ่อแม่ไม่ได้รวยเป็นชาวนาแต่นะวันหนึ่งมองมันข้างหน้าว่าฉันจะมีเป็นร้อยแล้วร้อยของฉันนะก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะมีร่างกายที่ตามทุกอย่างที่ เราเกิดมาเพื่อเพื่อสร้างตัวตนและความคิดของตัวเองไม่ชอบอ่านหนังสือของใครไม่ชอบก๊อปใครแต่เราต้องเกิดมาแบบฉัน
นี่
เก่งนะเอ้ยอยู่นี่คน
unique unique แตก
ใช
เดียว
ต่างแต่กต่างเอ๊ะแน่
แตกต่าง
ไม่มีใครเหมือนจริงๆนะ
อ่ะแล้วแล้วคิดว่าแตกต่างไหม
แตกต่างมากไม่เหมือนใครเลยสไตล์ตัวเองแบบ
ฉันไม่สนถูกไหม
ชัดมากเลยอ่ะ
ไม่รู้แต่แต่
เอาจริงๆคุณแม่พูดมาเสียงนี่ก็คือแบบเอกลักษณ์แล้วอะใครได้ยินเสียงแบบโหได้ยินเสียงปุ๊บแบบเฮ้ยแม่ลีเปล่า
คือคือเขาเหมือนว่าอะไรนะเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยอยากเป็นต้นคิดของตัวเองคือมีความรู้เรื่องสุขภาพทำอย่างไรให้ร่างกายเราดูอ่อนกว่าวัยและเด็กกว่าอายุเมื่อเราอ่อนกว่าวัยและเด็กกว่าอายุเราใช้วิถีตัวเราในการทำมาหากินของสวยภายในสวยภายนอก
อ๋อ
happy ไหม
คือเราลงทุนกับตัวเราเองแล้วเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยแหละ
ใช่เราต้องลงทุนเลยเนี่ย
ไปหาเงิน
นี่ไง
แล้วทุกวันนี้มีคนมาจ้างเราถือสินค้ามีคนมา
อ่ะ
อ่า
จ้างเราไลฟ์สด
อ่า
อืม
โอ้โห เป็นไง
มันต่อยอดได้จากการที่เราใส่ใจตัวเอง
เราใส่ใจตัวเองแล้วใช้ตัวเองเป็นตัวอย่างแล้ว
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
มันเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว
ใช่เรารักเพราะว่าร่างกายเรามีร่างเดียวคุณไม่รักร่างกายคุณโง่ที่สุด
นี
ๆนี่
่
แล้วก็
อ่ะเท่ทำท่าเท่เลย โคตรเท่
เอ้ยเยอะ
อ่ะโคตรเท่
โคตรเท่ไม่ใช่ว่า
เออ
อ่ะคุณแม่ทำแบบโคตรเท่
เหี่ยวนะคะ โคตรเท่ต้องแข็งแรง
ท่าท่าแมนมากเลยอ่ะ
โคตรเท่เอ
โคตรเท่เลย
อ
ว่าดูหัวเราะ
แม่ปกติเขาจะพูดเก่งนะคือ
เป็นไง
คือคือเป็นอาหารเนี่ยเป็นคนเงียบ
พูดไม่ทันครับ
เราคือคอเดียวกันในเรื่องการดำรงชีวิตอันนี้ก็ที่สุดของคำว่า เป็นตัวตน
เป็นตัวตน
อันนี้ก็คำว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขทำอย่างไรให้ร่างกายเราดูอ่อนกว่าวัยและเด็กกว่าอายุ
อ่ากับคุณแมนไงว่าทุกคนมองว่าแพทเพื่อนแพทสร้างภาพ
อืม
นี่เพื่อนที่แท้จริงนี่ออกมาพูดเลย
มาช่วยพูดแทน
ถึงจุดจุดนั้นมันไม่มีการสร้างคำว่าสร้างภาพแล้วมันคือชีวิตที่เรียว
ใช่
โดนอะไรมาขนาดนั้นน่ะ
คนเรามันแย่ขนาดนั้นใครจะมานั่งสร้างภาพนะ
ใช่มัน
แต่
ก็
มันสร้างกันไม่
คนที่ช่วยเราจริง
เขาไม่มีจริงๆอะ
ได้
ก็อยู่ตรงนี้แล้วไง
ใช่
รถหน่อยฮะรีวิวรถหน่อยเพื่อขอซื้อต่อ
รถใช้น้อยมากมันเป็นรถที่ทำเงินแบบเงินสดเงินสดแล้วก็บอกเขาว่า
ทำเงินเยอะเหรอ เงินสดด้วย
อันนี้เงินสดหมดเลยไม่
ครับครับ
ไม่ไม่เคยซื้อรถเงินผ่อน
อ่า
ซื้อเงินสดหมดเลยสามสามค่ะ
ขอซื้อต่อได้ไหมอ่ะ
ได้ถ้าถ้าถ้าจะซื้อจริง ก็เป็นคน
<laughs> ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่คันนี้
ไม่บอก
ไม่บอก
แล้วก็เป็นคนรักรถมากนะคะอันนี้คุณเป็นเจ้าของไอ้คุณเป็นคนที่ดูรถเป็นคุณจะรู้ว่ารักรถมาก
ไม่วิ่งเท่าไหร่พี่
ไม่ก็วิ่งเออเขาเรียกอะไรนะวิ่งมั่ว
ฮะ
ดูอะไรไม่เป็นเลย
ดูไม่เป็นเหรอว่าไม่รถวิ่งเท่าไหร่
ดูไม่เป็นเลย ไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือรถมีรถ ที่เป็นมือแรกเลยไหมฮะ
อ่าอันนี้เอ่อไม่บอกว่ามือแรกมืออะไรแต่เงินสด
ไม่บอกโอเคตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอผม
เอาเข้าเข้าเข้าดูได้เลย
ผมขอขอเข้าไปนั่งได้ไหมอยาก
ได้สิโอ้ยดีใจจะตายคนที่ดูดีคนที่ดูดีที่สุดในประเทศไทยมานั่งรถเรา
เอ้ยจื๊บ โอ้ยไม่ใช่ เคย
ขอเป็นพรีเซนขอขอเป็นพริตตี้ข้างๆนะคะ
อยากเอาไป test drive จังเลยอ่ะ
อะไรนะ
อยากเอาไป test drive จังเลย
ได้เลย
ได้เหรอพูดไปเล่น
อ่า เดี๋ยวเอ้า
ผมขอไปวิ่ง test นะ
ได้เลยแล้วจะชอบเพราะว่า
แล้วถ้าชอบซื้อต่อได้ป่ะ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
ยังรักอยู่ยังรัก
เวลาเวลาเราเรามีรถเราจะบอกว่าแม่ยานางเจ้าขาแม่ยานางอยู่กับลูกนานๆนะแล้วก็อย่าให้มีอุบัติเหตุอย่ามาให้มีอะไรแล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันแม้กระทั่งตัวเราก็มีชีวิตรถก็มีชีวิตเพราะว่าเรามีความอุ่นใจ
แสดงว่ารักเขามาก
ทุกอย่างในชีวิตเราเราฝากกับเขาไว้เราต้องรักเขาทุกอย่างเราต้องเช็ดเขา
ใส่ใจ อืม
เราต้องคุยกับเขา
พี่มีกี่คันครับตอนนี้
ฮะ
มีกี่คัน
เยอะ
อยากขอซื้อต่อนะเนี่ย
ชอบไหม
น่าจะขับสนุกนะเนี่ยไป test แล้วนะพี่ไป test จริงๆนะ
ไปเลย
ไปแล้วขอบคุณครับ
อ่ะแบบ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  โอ้ยตกลงเนี่ยตกลงต้องต้องให้เขาอยู่ที่นี่แล้ว
ขอสักรอบหนึ่ง <laughs> อยากได้อ่ะอยากได้รถสวย
เออ บ้านหลังใหม่ฉัน ก็บอกเลยนะคะว่าวันนี้คือได้เห็นตัวตนจริงๆเลยว่า ของคุณพงษ์นี่แบบที่สุดแล้วก็ไม่ไม่สงสัยเลยว่าทำไม
เอาคันไหนดีครับ
ทำไมคนถึงเข้ามาที่นี่เพราะว่าแค่เราเดินอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยดูดิขนลุกเลย
ขนลุกอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะต้องเอาเอาเงินมาซื้อแล้วเนี่ยดูดิขนลุกเพราะว่า
ขนลุกอีกแล้วเหรอ
ขนลุกเวลาจะเสียเงิน
ทำไมอ่ะ